ข้อเรียกร้องเกี่ยวกับโรงเรียนอัสสัมชัญวันนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะภาคีเครือข่ายต่อต้านการคอร์รัปชันของชาติยื่นหนังสือต่อปปง.ขอให้ตรวจสอบการทำธุรกรรมทางการเงินต่อผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญที่ได้ยุติบทบาทไปแล้วนะคะและมูลนิธิคณะเซนคาเบรียลเพราะว่าการทำธุรกรรมทางการเงินอาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมาย นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์เลขาธิการคณะกรรมการภาคีเครือข่ายต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันของชาติยื่นหนังสือต่อสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.เพื่อให้ตรวจสอบการทำธุรกรรมทางการเงินของภราดาอานันต์ปรีชาวุฒิผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญที่ได้ยุติบทบาทไปแล้วภราดาบัญชาแสงหิรัญอธิการบดีมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญภราดาสิริชัยฟรอนซิก้าประธานมูลนิธิคณะเซนคาเบรียลแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการบริหารมูลนิธิว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายการฟอกเงินหรือไม่ รวมทั้งตรวจสอบการเรียกเก็บเงินการศึกษา 5 ปีย้อนหลังของโรงเรียน 14 แห่งในเครือมูลนิธิคณะเซนคาเบรียลและที่มาเงินบริจาคในการก่อสร้างมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญกว่า 8,000 ล้านบาทและโครงการโรงเรียนอัสสัมชัญพระราม 2 กว่า 2,000 ล้านบาทว่าถูกต้องหรือไม่ ขณะที่ปปง.เตรียมเรียกผู้เกี่ยวข้องเข้าชี้แจงเพิ่มเติม เป็นข้อร้องเรียนนะคะที่กลุ่มกู้อัสสัมชัญร้องเรียนว่าต้องมีการตรวจสอบกันนะคะสำหรับเงินบริจาคและเงินที่นำไปก่อสร้างนะคะโดยข้อร้องเรียนระบุว่าเป็นข้อเป็นห่วงนะคะกับการนำเงินบริจาคให้กับโรงเรียนอัสสัมชัญฝ่ายประถมและมัธยมพบว่าถูกนำไปใช้ในการก่อสร้างนะคะซึ่งทางกลุ่มเห็นว่าภราดาอานันต์ปรีชาวุฒิที่ได้ถูกยุติบทบาทไปแล้วในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญนำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ซึ่งเป็นการใช้ร่วมกันนะคะระหว่างเงินบริจาคและเงินก่อสร้าง วันนี้คุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาเดินทางไปที่โรงเรียนอัสสัมชัญพระราม 2นะคะพบว่าเป็นโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่ที่ยังดำเนินการก่อสร้างกันอยู่และถ้าผู้ปกครองต้องการนำบุตรหลานเข้าไปเรียนที่โรงเรียนอัสสัมชัญพระราม 2จะต้องจ่ายเงินในเทอมแรกถึง 700,000 บาทค่ะติดตามจากรายงานค่ะ
โรงเรียนอัสสัมชัญสาขาพระราม 2 ตั้งอยู่บนที่ดิน 231 ไร่ บนถนนเจษฎาวิถี ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร บนที่ดินผืนใหญ่ ประกอบไปด้วยส่วนอาคารการศึกษา และพื้นที่สันทนาการที่ใช้มากถึง 1 ใน 3 ของโรงเรียน เช่นสนามฟุตบอล 2 สนาม สนามกรีฑา 9 ลู่วิ่ง ยิมเนเซียมที่มีสนามบาสเกตบอล วอลเลย์บอล แบดมินตัน 4 สนาม ตะกร้อ 6 สนาม ศูนย์ฟิตเนส ห้องซาวน่า ห้องเทควันโด และสระว่ายน้ำขนาดมาตรฐานโอลิมปิก การก่อสร้างโรงเรียนขนาดใหญ่ในพื้นที่ห่างไกลอาศัยชื่อเสียงและงบประมาณราว 2,500 ล้านบาทจากโรงเรียนอัสสัมชัญมัธยมทำให้หนึ่งในข้อเรียกร้องของเครือข่ายครูและศิษย์เก่ากู้อัสสัมชัญขอให้มีการตรวจสอบภรดาอนันต์ปรีชาวุฒิในฐานะเป็นผู้ริเริ่มโครงการนี้ ว่ามีการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์และเกินความจำเป็นหรือไม่
ขอให้ทางมูลนิธิเนี่ยครับพิจารณาคืนเงินลงทุนนะครับที่ได้ นำจากโรงเรียนอัสสัมชัญนะครับ ที่ได้ไปลงทุนในโครงการพระรามสองเนี่ย นำคืนมาให้อัสสัมชัญครับ
เพราะอะไรคะ เรามองเงินจำนวนนี้เป็นยังไงคะ
คือในโครงการพระรามสองเนี่ยครับมูลค่าโครงการทั้งหมดเนี่ยมัน อยู่ที่ประมาณ 2,500 ล้านนะครับ
ค่ะ
เท่าที่ทราบมาเนี่ยเงินลงทุนถ้าไม่ทั้งหมดเนี่ยก็ต้องเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเงินที่มาจาก โรงเรียนอัสสัมชัญครับ เรามองว่า
ค่ะ
เงินที่จะเป็นผู้ปกครองก็ดีหรือจะเป็น ศิษย์เก่าก็ดีที่ได้บริจาคให้กับโรงเรียนอัสสัมชัญเนี่ยฮะ
ค่ะ
ควรจะเป็นเงินที่ใช้พัฒนานะครับบุคลากรนะครับการเรียนการสอน สำหรับโรงเรียนอัสสัมชัญครับไม่ควรไปใช้ในโครงการที่อื่นครับ
ค่ะ ทีมข่าวไทย PBS สอบถามข้อมูลการเรียนการสอนกับเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนพบว่าอัสสัมชัญพระราม 2 เปิดสอนหลักสูตรภาษาอังกฤษ ปัจจุบันมีนักเรียนเพียง 250 คน 1 ห้องเรียนมี 25 คน ระดับชั้น 1 มี 6 ห้อง ซึ่งปีการศึกษานี้เปิดสอนไปเพียง 2 ระดับชั้น คือประถมศึกษาปีที่ 4 และมัธยมศึกษาปีที่ 4 ในปีหน้าเตรียมเปิดเพิ่มอีก 2 ชั้น คือชั้นป.1 และม.1 นอกจากนั้นยังพบว่าหากต้องการนำบุตรหลานเข้าเรียนที่อัสสัมชัญพระราม 2 นอกจากค่าเทอม 165,000 บาทต่อปี ค่าธรรมเนียมแรกเข้า 250,000 บาทแล้ว โรงเรียนยังขอเก็บค่าใช้จ่ายในลักษณะระดมทุนก่อสร้างโรงเรียนเป็นพันธบัตรให้ผู้ปกครองให้เงินกู้กับโรงเรียนเพื่อช่วยเป็นค่าก่อสร้างรายละ 300,000 บาท จำนวนนี้จะคืนให้หลังจากนักเรียนจบการศึกษา โดยให้เหตุผลว่าโรงเรียนอยู่ภายใต้การบริหารงานของมูลนิธิจึงไม่สามารถกู้ธนาคารได้ รวมแล้วค่าใช้จ่ายในการสมัครเข้าเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญพระราม 2 ผู้ปกครองต้องเสียค่าใช้จ่ายราว 710,000 บาทต่อคน
โครงการขนาดนี้ มันมีความคุ้มทุนยังไงนะครับความเป็นไปได้ของโครงการได้มีการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการขนาดไหนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาท่านก็ไม่ได้ให้คำตอบครับ เรามองว่า
อืม
เงินลงทุนขนาดนี้เนี่ยที่ใช้เงินมากๆเนี่ย จะต้องการให้สำเร็จภายในเวลาเร็วเนี่ยก็มีความเสี่ยงนะครับ สถาบันการเงินเนี่ยไม่ใช่สถาบันขอโทษนะสถาบันการศึกษานะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่บริษัทองค์กรที่มุ่งหาแสวงหากำไรนะครับ
ค่ะ
เมื่อเราจะไปเร็วมากๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็การยืมเงินเนี่ยก็เป็นความเสี่ยงถูกไหมครับเพราะเราไม่ได้มุ่งหากำไร นะครับถ้าทำไม่ได้ก็ต้องไปขึ้นค่าเทอมภาระก็จะไปตกกับผู้ปกครองครับ
ค่ะ ค่ะ ขณะนี้อัสสัมชัญพระราม 2ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างมีกำหนดเสร็จสิ้นโครงการในอีก 9 ปีข้างหน้าและกว่าจะเปิดรับนักเรียนได้ครบทุกชั้นต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย 2 ปี จึงไม่มีใครยืนยันได้ว่าการระดมเงินจากผู้ปกครองรายละ 300,000 บาทใครจะเป็นผู้รับผิดชอบหากไม่สามารถหาเงินได้ครบตามมูลค่าโครงการที่สูงถึง 2,500 ล้านบาท ประเด็นนี้จึงถูกเชื่อมโยงว่าจะเกี่ยวข้องกับความพยายามยุบรวมอัสสัมชัญมัธยมและประถมเพื่อหาเงินมาช่วยกอบกู้โปรเจกต์อลังการอัสสัมชัญพระราม 2หรือไม่ วรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ไทย PBS รายงาน